มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เจ๊เป๊ปซี่พันล้าน พาพยานชาวม้งเข้าพบตำรวจ แจ้งความเอาผิดดารานางเอกภาพยนตร์ 25 มิถุนายน 13 นาฬิกาที่ศูนย์รับแจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ถนนพหลโยธิน จตุจักรกทม นางสาวณัฐิตา ฉายาเจ๊เป๊ปซี่พันล้าน อายุ 40 ปี นักธุรกิจชาติพันธุ์ม้ง เจ้าของ 4 บริษัท KPS อัลปาก้า บริษัท First One KPS บริษัท KPS ดาดิไวและบริษัท KPS แตเทค ซึ่งทำธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องประดับเสื้อผ้าของชนเผ่าม้งนะคะ จำหน่ายส่งขายทั้งในและก็ต่างประเทศ พาเพื่อนชาติพันธุ์ชาวม้งมาด้วยกัน 6 คนค่ะ ซึ่งมาในชุดประจำเผ่าม้งเดินทางมาพบ บกป.แจ้งความเอาผิดนางสาววรรณพรหรือว่าน้ำอิน อดีตนางเอกนักแสดงภาพยนตร์ม้งข้อหาปล้นทรัพย์แล้วก็ลักทรัพย์และหมิ่นประมาทค่ะ เจ๊เป๊ปซี่เปิดเผยว่าจากการที่คู่กรณีกับพวกมาแจ้งความกองปราบวันที่ 9 กันยายน และ 26 กันยายน 2566 ดำเนินคดีกล่าวหาว่าตนฉ้อโกง หลอกลวง คนชาติพันธุ์เดียวกัน ลงทุนตนเองมาพบพนักงานสอบสวนที่กองปราบเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์แล้ว และติดต่อขอรับเอกสารหลักฐานที่นางเอกม้งคู่กรณีกับพวก ใช้กำลังบังคับข่มขู่ยึดเอาเอกสาร ซึ่งสำคัญของบริษัทไปด้วย ซึ่งทางตำรวจกองปราบแจ้งว่าไม่ได้รับเอกสารต่างๆไว้ ในเรื่องนี้ตนเองได้แจ้งความที่สภ.เวียงแก่นจังหวัดเชียงรายแล้วดำเนินคดีนางเอกม้งกับพวกที่บุกมาปล้นรื้อทรัพย์สินของบริษัท และค้นเอาเอกสารต่างๆ ประกอบไปด้วยรายชื่อลูกค้า งบดุลบริษัทแล้วก็เอกสารจำนวนมาก ตลอดจนสัญญาเงินกู้ ลงทุนฉบับจริงทุกฉบับของเจ้าหนี้ทุกคน สมุดบัญชีธนาคารของส่วนตัวแล้วก็เจ้าหนี้ของบริษัทไป ในข้อหาปล้นทรัพย์ลักทรัพย์แล้วก็หมิ่นประมาทตั้งแต่วันที่ 2 กันยา 2566 เวลาผ่านมา 1 ปี 8 เดือน คดีความไม่คืบหน้า ตนจึงต้องมาร้องขอความเป็นธรรม และพยานซึ่งเป็นชาติพันธุ์ม้งมีทั้งคนที่ซื้อสินค้าเสื้อผ้า เพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ของตนเองด้วย วันนี้ตนนำคลิปนางเอกภาพยนตร์ม้งคู่กรณีเข้าไปปล้นทรัพย์สินแล้วก็ทำร้ายร่างกาย รวมทั้งเอาสินค้าที่ยึดไปไลฟ์ขาย มาเป็นหลักฐานให้ตำรวจกองปราบพิจารณา เบื้องต้นพนักงานสอบสวน สอบปากคำเกียร์แท็กซี่ก่อนจะพิจารณาดำเนินตามกฎหมายต่อไปค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ